สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาดูพระในตู้นะครับ ว่า มีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับ อันนี้อยู่ที่หน้าตู้ที่ ในเมืองชัยนาทนะครับ ติดกับธนาคารกรุงศรีนะฮะ ที่เห็นเยอะๆนี่ก็เป็น หลวงพ่อ หลวงพ่อโตวัดกำแพงนะครับ หลวงพ่อโตวัดกำแพงจะเป็นปีสองหนึ่ง เป็นศิษย์สร้างถวายนะครับ มีกรรมการกระไหลทองนะฮะ นี่เหรียญกลมตรงนี้เป็นหลวงพ่อโอนะครับ หลวงพ่อโอ หางน้ำนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่เล็กบ้านหนองนะฮะ เสมานี่หลวงพ่อแป้นนะนี่หลวงพ่อสดหางน้ำ องค์นี้เป็น หลวงพ่อน้อยนะครับ เป็น เขาเรียก พิมพ์ ปางตรัสรู้อ่าใช่ใช่ปางตรัสรู้นะครับ เป็นปกโพนี่หลวงพ่อดำวัดตุยง นี่เป็นห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมหลวงปู่โต๊ะนะฮะ นี่หลวงพ่อเอมของโป่งนะครับ หลวงพ่อพลอยรูปถ่ายนี่เหรียญ เหรียญหลวงพ่อบุญมีนะครับ งานคุณแม่ไพ่ อาจารย์นาดีนะครับตะกั่วไม่ตะปีกนี่หลวงพ่อเทิงสายเหนียว อันนี้เหรียญหล่อพิมพ์ตะภาพ หลวงพ่อ หลวงพ่อพักหลวงพ่อพัดเนี่ย นี่อันนี้หลวงพ่อหลวงพ่อพานนะครับ หลวงพ่อย้อย หลวงพ่อพาน หลวงพ่อ หลวงพ่อหลินนะหลวงพ่อโม หลวงพ่อมุ้ยนะครับเนี่ยหลวงพ่อมุ้ย สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เหรียญกลม หลวงปู่โต๊ะนะหยดน้ำหลวงปู่โต๊ะ รูปถ่ายหลวงพ่อโอวัดหางน้ำนะครับ รูปถ่ายเก็บไว้หลายหลายบาน รูปถ่ายประสบการณ์นะครับปีประมาณปีสองพันห้าร้อยต้นๆนี่อันนี้เหรียญหล่อ หลวงพ่อเจ๊กนะหลวงพ่อเจ๊ก ทางนี้ก็เป็นรูปรูปถ่ายหลังโบสถ์หลวงพ่อโมนะครับ สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะนี่เป็นหลวงพ่อโต บางกระทิงนะ นี่ก็สมเด็จหลวงพ่อมุ้ยนะครับ ขุนแผนกับลีลาประทานพรหลวงปู่เหรียญ เหรียญหล่อหลวงพ่อโตวิหารทองนะ หลวงพ่อโตบ้านเชียนอ่ะหลวงพ่อโตบ้านเชียนสามองค์ มีดปากกาหลวงพ่อ หลวงพ่อเสน่ห์นะครับ เหรียญ อาจารย์เจ๊กนะเหรียญอาจารย์เจ๊กสายเหนียว อาจารย์เจ๊ก วัดหนองแกนะครับ อยู่ วัดสิงห์ มีเหรียญหลวงปู่ไข่หลวงพ่อย้อย ปิดตานามิอันนี้ก็เป็น หลวงพ่อคำ หลวงพ่อคำชาติสุโขนะครับเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อคำ เหรียญ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายนะ จตุรพิษพ่อนายพ่อแพรหลวงพ่อบุญมี นี่หลวงพ่อหาง นี่ปิดตาหลวงพ่อตาบนะหลวงพ่อเทียม หลวงพ่ออิน อันนี้ของลูกค้าปิดไว้รอส่งเลยป้องอ้อย นี่จะเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อครูชัยนะครับเจริญพรสอง เหรียญบนพระการ หลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่น ก็จะมีประมาณนี้นะประมาณนี้ นะครับ พระในตู้นะเอาไว้ รับแขกนะที่ใคร สนใจจะมาดูพระหน้าตู้นะก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ